เฮ้ย เกิดเป็นแฟนบอลแมนยูเนี่ย ช่วงนี้อยู่ยากจริงๆ นับถือใจน้องๆรุ่นใหม่นะครับ ที่เลือกเชียร์แมนยูมากกว่าลิเวอร์พูลหรือว่าทีมอื่นๆนะ ถือว่าใจพวกเองมันได้ พี่จะมาปิดดีลอเล็กซ์เตเลส กูซื้อก่อนเอ็ดวูดเวิร์ด แต่เป็นในเกมอเล็กซ์เตเลส ในเกม FIFA Online 4 ก็มีอเล็กซ์เตเลสเหมือนกันนะครับผม นี่ครับมีทั้งหมด 4 ปีด้วยกันนะครับ คือ 20 TS นะครับ 19 TS แล้วก็ TB เฮ้ย TB มีบวก 8 ด้วยว่ะ แล้วก็อเล็กซ์เตเลสปี 19 นะครับ ผมเอาการใช้งานแล้วกันนะครับ เพราะว่ายังไงก็เป็นตัวจริงอยู่แล้วนะ แล้วก็ลงยาวๆอยู่แล้ว เอ็ดวูดเวิร์ด มึงดูไว้ เกลเซอร์ มึงดู เห็นไหม กูจะซื้อให้พวกมึงดูมา นี่ก็แค่นี้แหละ แม่งจ่ายเพิ่ม 7 ล้านยูโร มึงไม่จ่าย กูยังชอบจริงๆ ในกรณีที่ปอโต้ได้ค่าตัว 20 ล้านยูโรจากทางแมนยู จะต้องแบ่งให้กับกาตาซารายต้นสังกัดเก่าของเตเลสนะฮะ 10% ก็คือ 2 ล้านยูโร แบ่งส่วนต่างให้กับทางเอเย่น 3 ล้านยูโร จะเหลือเงินเข้าสโมสรแค่ 15 ล้านยูโร ใครเข้าใจกด 2 มา ซึ่งไอ้ตรงนี้แหละครับผมทำให้ณเวลานี้มันยังตกลงค่าตัวกันไม่ได้ไอ้แมนยูจ่าย 20 ล้านยูโรเนี่ย ตัวเองจะเหลือเงินแค่ 15 ล้านยูโร มันน้อยเกินไป จึงจำเป็นที่จะต้องเจรจาให้ได้ตัวเลข 27 ล้านยูโร เพื่อที่จะได้มีเงินเข้าสโมสรมากขึ้น ซึ่งณเวลานี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ยอมจ่ายเพิ่มครับ ไม่ยอมจ่ายเพิ่ม 7 ล้านยูโรใครดูคลิปนี้อยู่ผมฝากไปซื้อเมสซี่ด้วยนะครับผมลงขายไว้นะ ใครซื้อก็สาธุขอให้ร่ำๆรวยๆนะ ก็สำหรับอเล็กเตเลสนะครับ เรื่องจริงเนี่ยเป็นแบ็คที่มีจุดเด่นในการเติมเกมบุกนะครับ เกมรับก็พอสมควรนะ แต่ว่าเกมบุกนี่ถือว่าเป็นจุดเด่นเลย ถ้าเราไม่ได้ตัวเจดอนซานโชนะครับ ไม่ได้ตัวปีกขวาคนใหม่เข้ามาเสริมทีม เอียงซ้ายให้มันสุดๆเลย ดูเอาละกันนะครับ ความเร็ว 110 นะครับ บวกมา 3 นะครับ จาก stat เริ่มต้นนะครับ speed ต้น 110 หูดูเปิดบอลครับ 116 เหมาะสำหรับการเปิดมุมอย่างมาก เป็นแบ็คที่เติมเกมบุกเก่งมากนะครับผม แล้วก็เกมรับอาจจะไม่ได้เทพมากนะครับ ค่าพลังอาจจะสู้พวกปี top ๆไม่ได้ แต่ถ้าเป็นเด็กผีเนี่ย หลายๆคนก็น่าจะลองซื้อมาใช้นะครับผม Welcome to Manchester United ล่วงหน้า ตอนนี้เปอร์เซ็นต์ในการได้ค่อนข้างสูงมากนะครับอเล็กซ์เตเลสนะ อยู่ที่ว่าแมนยูเนี่ยจะจ่ายเพิ่มแค่ 7 ล้านยูโรหรือเปล่า แต่ถ้ามึงไม่จ่ายเนี่ยก็มีโอกาสที่ปารีสแซงต์แชร์แมงจะปาดหน้าซื้อตัวไปนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้นี่มาจะมารีวิวอเล็กซ์เตเลส แต่เชื่อป่ะ โอ้โหทำรีวิวแบ็กซ้ายนี่มันอาจจะไม่มันสักเท่าไหร่ครับ แน่นอนว่าเราต้องให้ไปเล่นกองหน้านะครับ เดี๋ยวโอลิกี้สลับมาเล่นแบ็กซ้ายเลยกัน เพราะว่าเทพนี่เล่นได้ทุกตำแหน่ง โอ้โห โอลิกี้แบ็กซ้ายชิบหาย เวลเบกแบ็กขวากูบอกเลยมันคลิปเนี้ยมันมีฟันเดบงฟันเดเบกมีซานโชเนี่ยดูดิซานโชเนี่ยผมซื้อมารอแล้วนะเว้ยแม่งยังไม่ย้ายมาสักที โอ้โหถ้าไม่ย้ายมาตลาดรอบนี้นี่กูขายแล้วกูอายเขามาครับทุกคน มารีวิวอเล็กเตเลสนะครับผมแบ็กซ้ายนะฮะ ในตำแหน่งกองหน้า สวยโอลิกี้ โอ้อะไรวะเนี่ย ตอนนี้ทีมผมก็ เกือบจะเป็น full team แมนยูทั้งหมดแล้วนะครับ โปรเจกต์กะโหลกกะลาติกรนี่คือผมเลิกทำแล้วนะเพราะผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยท้าทายผมแล้ว ผมอยากทำแบบว่า full team แมนยูไนเต็ดชุดปัจจุบันอ่ะ เล่นทีมโปรดของเราที่ใจรัก ซานโชเปิดมาครับลูกนี้โอ้โหเลย ซานโชครับเป็นไงสามประสานว่ะ สามประสานทีมชาติอังกฤษ โอ้ซานโชโคตรเอาเรื่อง <laughs> คลิปนี้มันปั้นอเล็กเตเลสไง โอ้โหขนาดนี้ยังยิงไม่เข้าอีกเลย เอาอะไรมึงเนี่ยลินการ์ด <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยกูมึงหลอกกระทั่งคนเล่น เปเรล่า โอลินการ์ด แม่งเอ้ย 0-0ครับครึ่งแรกโอ้คนนี้โหดเกินว่ะคนนี้แบบเล่นแบบสูสีมากเลยเนี่ย สงสัยสมัครไอดีใหม่มาเล่นนะ อ้าวพลิกได้โอ้โหปัดได้ได้ไงวะอลิสันเบเกอร์ กูเซ็งเลย เรียบร้อยครับตุงตาข่ายครับเฮฮาดาวิดหลุย โก พอแล้วเหนื่อย นี่ฟานเดอร์เบก ลูกนี้ต้องชมอเล็กเตเลสนะครับที่เรียกลูกเตะมุมให้ได้นะฮะ ริวัลโดอ่ะนี่ไงเจอโอลิกี้ดิเป็นไงพี่บอกแล้วเล่นได้หมดอะเกมเนี้ย จับปงจับปีกจับแบ็คไปเล่นเล่นได้หมดอะ <laughs> บีนส์บีนส์บีน อเซวอเซบีนส์บีนส์บีน บีนส์บีนส์บีน บีนส์บีนส์บีน โหดเกินทุกคนครับผมจะซื้อไอคอน1คนนะครับผมงบไม่เกิน 30,000 M ขอคนละ1คอมเมนต์นะครับเป็นไอคอนใครก็ได้นะครับคอมเมนต์ไหนเยอะสุดก็จะซื้อคนนั้นนะฮะว่าจะซื้อมาเล่นสักคนว่ะเฮ้ยขอตัวดีๆนะไม่เอาแบบซีมงซีแมน เฮียซีแมนกูมีแล้วไม่ต้องซื้อหรอกชิบหายเอาเป็นคนอื่นอ่ะนะ งบ 30,000 M นะครับซื้อใครก็ได้คอมเมนต์มาหน่อย เอาตัวแบบโหดๆหน่อยอ่ะ เข้าใจป่ะน้องๆพี่อยากได้ตัวโหด โอ้โหลินเอ้า โอ้โหด้วยความเป็นเทพว่ะนี่ดู <laughs> ที่ผายแล้วกู อุ้ย <laughs> ท่าอะไรเมื่อ โอ้โหตำนานกูบดกันเลยริวันโด โอ้คนนี้ยิงอย่างโหดอ่ะนี่ดูครับโยกเข้าเท้าขวาแล้วก็ปั่นเข้าไปเลยครับผ่านมือดานาลูม่านะฮะ เรียบร้อยครับเอาชนะไปได้จากประตูชัยของอเล็กเตเลสนะครับผม เกือบแย่นะไม่มีเตเลสนี่แบบแย่เลยนะนี่ครับเตเลสวิ่งมากอดกับซานโชครับเอา อันนี้แถมให้ครับอองโทนี่มาซิยาวบวก8ถ้าตีติดจะรีวิวคลิปหน้าถ้าไม่ติดก็ไม่รีวิวอองโทนี่มาซิยาวติดโชว์เด็กหน่อย
แกงมาก
เฮ้ยสงสัยเอสไม่วิ่งว่ะ